มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 นะครับ หมายเลข 3 ช่วงจังหวัดจันทบุรีนะครับ จันทบุรีไปอำเภอท่าใหม่นะครับ อำเภอท่าใหม่ไปจังหวัดระยองนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ จันทบุรีไปอำเภอท่าใหม่ 18 กิโล ระยอง 100 กว่า วัน 18 เนาะ 20 ต้นๆ นะครับ 20 ต้นๆ ระยองก็ 100 ต้นๆ นะครับ กะโดนแล้วนะครับ บ่ได้มาเส้นนี้ บ่ได้มาโดนแล้ว เป็น โอ้ จำหยังบ่ได้เลยนะครับ มานี่ ถือว่าเป็นการมาครั้งแรกแล้วกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเบิดนะครับ เปลี่ยนไปเบิดเลยนี่ มาแต่สมัยถนนสองเลนนะครับ สองเลน รถแล่นสวนกัน ซุมื้อมาเป็นสี่เลน จนจำแทบหยังแทบบ่ได้นะครับ ถนนดีพี่น้อง สายตะวันออกนี่นะครับ ตะวันออก ระยองจันทน์
จันทร์ระยองปะ
จันทร์ระยอง ระยองจันทน์เนี่ยดีนะครับ
สุดมากนะ
เส้นสระแก้ว สระแก้วจันทน์ก็ดีพี่น้อง แก้วจันทน์ก็ดี โดนๆ ได้มาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาหาเลาะเบิ่งหมากไม้หมากไหลไป อาหารทะเลไปนะครับ เทียบกันระหว่างจันทน์ จริงๆ แล้วว่าสิไปพุ้นล่ะ จังหวัดตราดนะครับ คลองใหญ่จังหวัดตราดพุ้นน่ะ มันค่ำ เวลามีหน่อยนะครับ เวลามีหน่อย ก็เลยบ่ไป ว่าสิไปบ้านหาดเล็กพุ้นน่ะ หม่องแหลมสุดของภาคตะวันออก ของอำเภอคลองใหญ่ คลองใหญ่จังหวัดตราด เราก็ว่าไปบ้านหาดเล็ก เวลามีจำกัดก็เลยบ่ไปนะครับ ฮอดแค่จันทน์นี่ล่ะ ก็สิไประยอง ระยอง โอ้ ดูแก้วผลไม้น่ะ ก็ใส่ของจังซี่
เร่งก็บ่หลายปานใด
โอ้ ไปเอาบ่เล็กน้อยไป พู้นน่ะ คันมันหลาย มันก็ใส่รถพ่วงแล่น รถตู้พ่วง เห็นบ่ คอนเทนเนอร์น่ะ เขาไปประเทศใดวะ ประเทศจีนติ
เขมร
เขมร ผ่านเขมรซื่อ
เขมร
เขาไว้เขาได้ล่ะ ผลไม้
ก็เว้าไป
โอ้ ไฟแดงทางนี้ก็ติดโดนคือกันกับทางบ้านเฮาอยู่เนาะ
เชียวแล้ว รถมันหลาย รถหลายคักเด้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวบ่เห็นน่ะ อยู่หม่องใดบุ
อยู่ไกลๆ พุ้น สิทันบ่เปียก
ช่วงเลิกงานจังซี่มันหลายนะ รถ
โอ้ ทำไมเฮ็ดต่ำบักกะดอกกะเดี้ยแท้ รถเจ้าของไปบรรทุกแหม แต่ว่าสิลากพื้นไป
ข้างหน้ามันคือมั้ง มันใส่กันน่ะ ยกขึ้นก็
พื้นไป เจ้าบ่เบิ่งติ
เออ ทางหน้าล่ะ
ไปหมดคันนั่นล่ะ มื้อนี้เขาบ่ได้ต่ำปานนั้น เขาบ่ได้ โอ้ย ปวดโพ
ก็บ่ต่ำหรอก ทีละหนึ่ง เออ รถปกติเขา
เออ อันนี้ก็ธรรมดา แล้วก็แปรโพด มื้อนี้ก็ธรรมดา เอา
สูงเด้อล่ะรถเนี่ย สูง
นะ อันนั้นก็ต่ำ
เอาเบิ่งรถทัวร์เด้อคันใหญ่ กรุงเทพฯ จันทบุรี บ่มันคราวหนึ่งคราวเดียว ไฟแดงก็ได้
เศรษฐกิจได้เนาะ
ผลไม้ทั้งนั้นเลย หน่วยงามอยู่ดิ มันเหลียวให้เบิ่งซื่อว่างามซื่อ เขาก็หันแต่หม่องร่อนนี่เองมาหั่นบ่ เวียบ่เข้าข้างใน เบิ่งแล้วก็งามข้าง บ่งามข้าง แต่ก็มันก็ได้เลือกดีกว่าทางบ้านเฮาอยู่
แต่มันก็โอเคนะ โล 80 บาท
เออ บ่ มันได้เลือกดีกว่าอยู่บ้านเฮาจังซี่นะ
หลายให้เลือก
บ้านเฮาคือมันเหลือเลือกแล้ว
แต่ก็บ่รู้จักเลือกอันใดอีก
ตอนฉลับ เขาก็ปาดแถวร่อนนี้มาโชว์ เอา ทะเลบ่อนซ้ายมือเฮาเลี้ยวไป ทะเลตัว เห็น มันคาตึกอยู่ต้น แค่พังๆ อยู่นั่น น้ำทะเล
อาจสิแม่นเพราะว่าต้นไม้มันลงไปลงสูง
เอามื้อแลงก็ลงเล่นอยู่ ใส่ชุดนั่นล่ะ
จริง
นุ่งซิ่นตุ้มเบิกก็ได้
โอ้ บ่กล้า ลมแฮง
เอาก็เลยหันไปทะเลซั่น สุดจะปัดจะบ่เห็นติป่าไม้ ป่าสวนยาง
ต้องขึ้นไปสูงๆ ผูกมาโยงมาเยี่ยงไว้เบิดเลย งามันพัดกันไว้งาพัด
แต่มันลมพัดมันหา
นั่นล่ะ ต้องเฮ็ดบักคักเลย
ซื้อบันไดไว้ไว้ล่ะ โอ้ สุก มีสุกนะนี่
กระทั่งเอาขายบักขามหวานขาย
พู้นน่ะ แม่นเบิด พู้นน่ะ สุกจ้า
9 บาท
นั่น นั่น เอาแล้ว เอาแล้ว บ้านเฮาเท่าไหร่ 100 กว่า
150
โอ้ มีหยังแพงๆ จังได๋จังหนึ่งดอก มันบ่ยากเลย เออ เรียนเท่านั้นน่ะ อะไรหลายๆ ขายแข่งกัน มี 50 บ่
หลายๆ ถ่ายรูปมาถ่ายคลิปมา
คือหนึ่งไทย แม่นเบิดเลย หลิง ไทเฉียง โอ้ย ตลาดจีนนี่นะ คนจีนนี่นี่ เออ โอ้ย คือชื่อจีน เป็นหลงเฉิง หลงเซิง หลงเซิง นี่แหละ ชื่อจีนมันบอกยาก แต่พ่อค้าคนจีนเนี่ย
ทุเรียนทั้งนั้นเลย ทุเรียน ทุเรียนถูกๆ ด้วยมะลงโปกเปก อยู่บ้านเฮาก็ราคานี่ มานี่ก็ราคานี่ เอางงเตะ
พู้นน่ะ หน่วยงามบ่ มันเอาไป มันเอาแต่อันงามบอกทั้งข้างซื่อ ก็ฮอดสี่แยก เข้าอำเภอบ้านใหม่แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ